สวัสดีครับวันนี้เราก็มีที่ปั่นกับกลุ่มสระบุรีนะครับจัดทิปโดยเฮยนะร้านบายบายแฮนทิปไหว้พระหลวงวัุทวดที่อยุธยานะครับระยะทางก็ประมาณ120กิโลสมาชิกทั้งหมดก็ประมาณ85คันครับตันนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มอีกครั้งใหญ่ครับตันนี้ก็มีน้องเต้นนะักปั่นทีมชาติไทยก็มาด้วยรับเสื้อขาวเดี๋ยวก็จะปั่นไปที่ปัป๊มปตทภาชีครับไปรวมกลุ่มนึครับกลุ่มไว้อัพ ยังไม่ถึงไหนเลยครับรั่วเล่วหนึ่งถึงหน้าเขาก็จะไปรอกันที่ปั๊มประทอก่อนครับอันนี้ก็ไล่ตามปุ่มอยู่ครับก็มีสมทบมาอีกสามลังครับจากบ้านนาครับตอนนี้ตอนนี้ก็ถึงผ่าชีนะครับ นนี้เราจะรวมตัวอ,อยู่ที่ปั๊มก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ร้อยอัพก็ยังร่วมเหมือนกัน,กนครับครับมาครับแล้วก็แอเ้เมาแล้วมาแล้วมาแล้วแลลครแ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์มาแฉลบคอยติดตามอยู่ประมาณ3ามคันครับคอยดูแลความปลอดภัย เชียวพวกเขาคนนี้ครับก๊อตอาร์มี่ครับปั่งินชาติไทยคนแต่ว่าตอนนีุ้่มหน้าหายไปหมดแล้วครับนี่จะเป็นภาพวิดีโอจากมาแชรับ ในส่วนตอนนี้น้องเติ้ลครับก็ตั้งขบวนแล้วเตรียมลากไล่กลุ่มหน้าครับความเร็วตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบ4-5แล้วครับ ไ ham, ปปล่ทันพอดีครับข้างหน้ามียางรั่วคนนี mm ้เ hmm. ป็นเจ้าที่นสาวสวยจากคาชีครับ เจพอดเดี๋ยวเขาจะปั่นไปสูงตรง,ตรงแยกครับแล้วตอนนี้กลุ่มหน้าก็ได้ทำความเบลขึ้นไปแล้วครับหนีกลุ่มไปอีกแล้ว ก็มีหยอกนิดหน่อย,อยครับ เกือบล้มแล้วครับเกือบตีราคาแล้วโผล่ขึ้นมาอ้าวกลุ่มหน้าหายไปกันหมดแล้วตอนนี้ก็ลำบากแล้วครับลากกันเองแลวสามคัน ก็ทนันพอดีครับข้างหน้ามียางรั่วอีกแล้วครับน,นี้ก็ใกล้จะถึงพุทธอุทยานแล้วครับประมาณแค่นม่กิโลยก็มาถึงไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะแวะถ่ายรูปแล้วก็ทานข้าวที่นี่โอเคโอเคได้อยู่ ครัตรงนี้ก็จะเป็นตลาดด้านในที่จะเดินเข้าไปคองหลวงพวดิทวดนะครับ เดี就入๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปข้างในกัน。 ลูกปูกันสักหน่อยนึงครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยครับ พร้อมแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางครับ หืหน้าแตกครับแกก็ต้องกดแกนล็อกครับเพื่อถ่ายตัวเพื่อที่ไม่ให้มันบีบจะได้ปัน่นไปถอดได้ยอมใจแกเลยครับ เหลือประมาณ10คันได้นะ10กว่าคันแต่อร่อยดาน่อยู่หลังสุดเลยครับเพราะตอนตอนออกมาจากอ่นั่นอะะโวตกอยู่แล้วแล้วก็ยาววางแผงเลยวาแผงเลยเจ้าไหนเจย 进来，别动，别动 <Yeah, yeah. S 1>。 น,นี้ร้อยอ้าบก็ตั้งขบวนครับไล่กลุ่มหน้าฮะหน้านี่ไปริ้วเลยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันกลับเลยครับเดี๋ยวเราแยกตรงพาชีก็ฝากติดตามช่องทัวเก่งชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ